อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ เราขออัปเดตเล็กๆ สั้นๆ ดีกว่ากับ IG Story ของลิซ่า ตอนแรกก็เดาๆกันว่าลิซ่าไปฉลองคริสต์มาสที่ไหน เกาหลีใต้ LA หรือปารีส ตอนนี้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าลิซ่านั้นฉลองวันคริสต์มาสที่เกาหลีใต้ในร้าน Ethnic Garden โจซุน Palace อยู่ในย่านหรูกังนัมเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าหลังจากที่จบ photoshoot ปุ๊บ ก็น่าจะพาแก๊งทีม We Are LLOUD ไปปาร์ตี้กันต่อไปทานของหวาน ไป hang out ด้วยกันในวัน Happy Holiday ซึ่งของหวานที่ลิซ่านั้นถ่ายลง IG Story นะครับ มีชื่อเมนูว่า Winter Pop Duo เป็นน้องของหวานธีมฤดูหนาวของ Paris Baguette เป็นตัวการ์ตูนรูดอฟแล้วก็ Snowman นะครับ วางซ้อนกันอยู่ โคตรจะน่ารัก โคตรจะเข้ากับธีมวันหยุดธีมฤดูหนาวมากเลยลิซ่าก็ถ่ายรูปเอามาอวดกันว่า นี่ไป hang out ด้วยนะ หนูไปปาร์ตี้ หนูไปใช้ชีวิตให้สนุกสนานเฮฮาในช่วงวันหยุดแล้ว ลิลลี่ไม่ต้องห่วง หนูใช้ชีวิตดีที่สุดเลย หลังจากนี้ก็น่าจะ run คิวถ่ายทำไทโก้ยาวๆเลยนะครับ ก่อนที่จะกลับมาประเทศไทย เหมือนที่ลิซ่าเคยพูดเปรยๆเอาไว้ว่าจะกลับมาไทยช่วงสิ้นปี มาฉลองวันปีใหม่ด้วยกันกับครอบครัวที่ประเทศไทย เรื่องราวใน IG Story จบไปมาดูเรื่องราวความปังความสวยใน taste แฟชั่นของลิซ่ากันดีกว่า ตอนนี้มีการจัด list ออกมานะครับ เกี่ยวข้องกับชุดเดรสสีชมพูของลิซ่าที่เข้างาน Emmy Award ชุดเดรสจาก Lever Couture ตอนนี้ล่าสุดอินเตอร์เขา list กันออกมาแล้วนะครับ ว่านี่คือสื่อทั้งหมดทั้งมวลเลยที่ยกให้ชุดเดรสสีชมพูของลิซ่าคือชุดเดรสที่ดีที่สุดในปี 2025 ทุกคนจะต้องได้รับรู้แล้วก็จะต้องมีการพูดถึงไม่อย่างนั้นถือว่า out of trend มากเลย เริ่มต้นตั้งแต่สื่ออย่าง E! News จากอเมริกานะครับ หรือว่าจะเป็น Toronto Star Page Six The Kid Vogue Singapore Elle Australia In Style มี Title ด้วยนะครับ แล้วก็มี In Style ของเม็กซิโก Mad TV ทั้งหมดทั้งมวล 10 สื่อด้วยกันนะครับ ที่ยกให้ชุดเดรสสีชมพูของลิซ่าคือหนึ่งในเดรสที่ดีที่สุด ในการเดินพรมแดงประจำปี 2025 นี้ไหนใครชอบชุดนี้บ้าง มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ 10 สื่ออินเตอร์ไม่น้อยเลยนะทุกคนที่เขายกให้ชุดของลิซ่านั้น เป็นหนึ่งในชุดที่ดีที่สุด คลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสั้นๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ